นี่เขาเรียกหมูกระทะ นี่หมูกระทะจริงๆกระทะ
หมูกระทะยักษ์
<laughs> หมูกระทะของแท้ หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปะปะอยากเนาะ
อันอันอันนี้ต้องหั่นไหม
คนอยากกินหมูกระทะลูกหั่นเองหั่นเลยลูกหั่นอันใหญ่ ลูกก็หั่น อันนี้ก็แข็งมาต้มอยู่ ไง นี่ รีวิว รีวิวหม้อต้ม เดี๋ยวเราก็ได้กินแป๊บเดียว นี่เดือดแล้วหมูกระทะ ของแท้ นี่น้ำจิ้ม เอ้ยอรัญญากระทะแตก เยอะมาก เนาะ แต่ว่า เดี๋ยว หมูกระทะจริงๆอรัญญากระทะแตกแช่แข็งให้ด้วย <laughs> อยากกินต้องวางให้มันละลายก่อนนะจ๊ะ อยากกินมาก ทำเองเลยลูกชายแม่เก่งจัง นี่ เสร็จ
แม่
มา
ซอสหน่อยอะแม่
กินได้แล้วนะเนี่ย สุกแล้ว สุกแล้วเนี่ย
เอาดูดิ
หมูกระทะปะปุหมูกระทะปะปุ
ปลาด้วย
ร้อนนะลูก
มันไม่หนูยังไม่
มันไม่
วาบเลยใช่ไหม
หั่นนี่แม่
วาบเลยใช่ไหม
แม่ตะเกียบหนู
นี่ไงของหนู เอาช่วยหนูเถิบมาก่อน เอา นี่
แกะให้หนู
อ้าว เอาในเขียงเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวทำให้ คืออันนี้หมูกระทะกับหมูเขียง <laughs> เนี่ยอันเนี้ยโอเคสุดแล้ว ถ้ามันไม่ได้ก็อัญเชิญไปเอาตะเกียบนะคะ โอ้ยแม่ก็ไม่ถนัดอีซ้าย อืมมันใหญ่โพด
แกะให้หน่อยแม่ แม่แกะให้หน่อยอ่ะ
ร้อนไหม ร้อนไหม ดึงให้น้องหน่อยลูกมือแม่ไม่ว่าง เออ เด้หมูกระทะเสร็จก็หมูเขียงต่อ นี่เดี๋ยวเขาเรียกเขียงหมู โอ้โห อะไรวะ อ้าว ปั้น เอาไหมน้องจิ้มด้วยหรือเอาจิ้มตรงนี้ อ่า ไว้ข้างๆเถิบมาใกล้ๆอัด ไม่ต้องใส่ถ้วยก็ได้ เออ อันนี้อ่ะ ปั้นน่าจะเอาซ่อมดีกว่าแม่ว่า
ซื้อตะเกียบ
จะถือตะเกียบก็จิ้มได้ไหมล่ะ
ได้
ใช่เออ
ได้หรอมีมือเดียว
ทำอย่างนี้เนี่ย เอาเขาเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางลูก เอานิ้วชี้บังคับมัน